สวนอะไร อ๋อ สวนลำไย
ลำไย
อันนี้ ลูกอะไรวะ ที่ จำไม่ได้ นี่เป็นสวนมะละกอ นี่ สวนทุเรียนใหญ่ บ้านโนนพะเลา นี่ก็ มาถึง ตลาดนัดบ้านยางกลางครับ เดี๋ยว จะพากันเข้าไป พอดี หลานมาขายของอยู่นี่ครับ มีโอกาสก็ สิมาถ่ายตลาดบรรยากาศตลาดนัดบ้านยางกลางให้เบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยว ไปกันเลยครับ นี่ใส่อะไร
อะไร อันละ 20 เหรอ
เอาข้าวโพด ข้าวโพด
ข้าวโพดอันเดียวติ ข้าวโพดกับเผือกนะ สองอย่าง
มาแล้ว งบ 40 บาทได้ยัง
คนเดียวเนี่ย 40 เนี่ย
อยู่คนเดียว น้องต้นกล้า ไอติมหลอด อันนี้ตลาดบ้านหยังก่อน บ้านยาง โอ้ ลมก็แฮง
อะไรเด้อ มันก็บ่มีลูก หนูอยากเล่นหยังล่ะ
ผักหลายครับ ส่วนมากมีแต่ผัก มีแต่ ชาวบ้านมาขายกันเอง ตลาดบ้านๆ
เปิดไฟเลยล่ะ เปิดไฟเลย
มีฮอด
เองบ่ได้ซื้อมานะ
มีฮอดผักแว่น เอ้ย ผักหยังก็ เอิ้นผักหยังหือ
ผัก
ผักกันจอง
หมู่เจ้าเอิ้นผักกันจอง หมู่ข่อยเอิ้นผักพาย
โอ้ โอ้ ผักกันจองหลายครับ กำจักบาทครับ
กำละ10จ้ะสุกแล้ว
10
ตัวนี้ดิบกระเดามันจ้ะ
โอ้ โอ้อะไรเขาเจ้าซื้อเนื้อย่างหลายแห้ง ไส้กรอกก็มีครับไส้กรอก
ได้แล้วบอก แล้วจะบาทหอม
โลจะบาทป่ะ
252 320
โอ้ นี่เป็นเนื้อผสมอันนี้มันเสร็จเนี่ย อันนั้นเป็น เนื้อดีๆไปลาบ โอ้ร้านหมูกระทะขายดีแห้งครับ คนเข้าแถวหลายช่วงนี้เป็นเทศกาลปีใหม่ ขีดละ15 บาท ขายดีแห้งครับหน้านี้เป็นเทศกาลปีใหม่ โอ้ขายยังไรคือมันนั่งอยู่ไกลสิ
ปลาเข็งครับ
ปลาเข็ง
ครับพุ่นอยู่พุ่นครับปีเราไปพุ่น
โอ้ อันนี้มองปิ้ง
แม่นครับปิ้งเรื่องพี่ไปพุ่น ทำเข้าไปใกล้เดี๋ยวมันสิควรจะโม่นะ
โอ้มันปิ้งอยู่พุ่นเรามาขายอยู่นี่ โอ้มีแต่ตัวล้วน
แม่ละ150,000แม่ละ150,000
ขออนุญาตไทยเด้อจะถ่ายไปหมู่เบิ่ง
ตามสบายครับปลาเข็งไง
ปลาเข็งเลี้ยงเองบ่ครับ
บ่ครับพุ่นเจ้าของน้ำทั้งหลาย
เออ นี่ตัวใหญ่
แม่3 ตัวโล
ตลาดมีคู่มือบ่นี่หรือ
มีวันจันทร์วันพฤหัสครับ ตลาดนัด
อันนี้บ้านยางกลาง บ้านยางกลางบ่ครับบ้านยัง บ้านยังไง
แล้วก็เลี้ยงกบกันเลี้ยงกบกัน จะเลี้ยงกบอยู่
แม่น
แล้วก็เลี้ยงกบกัน
เจ้
แล้วเลี้ยงแล้วก็
เลี้ยงอยู่ไสครับ
เยอะน่าจะรวยครับ
อ๋อมันนั่นจะรวย
150จ้ะ
40 50บ่อย
โอ้โห
น้อยน้อย แค่น้อย40 50บ่
เลี้ยงมีลูกขายบ่
ช่วงนี้บ่มีครับ
เจ้
ปลายเดือนกุมภาพันธ์ไม่
อ๋อ
165 บาท 160ก็ได้
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
นี่ครับโอ้ลมหนาวมากครับลม ถุงจักบาท ถุง10 บาท โอ้หลายเนาะ
สองกอง
จะมีอาหารแบบบ้านๆครับ อันนี้เป็น ของวัยรุ่นได้จักหน่อย คนงามเพิ่นขาย
งามเหมือนเนาะ
งามน้ำหนัก นี่ก็เป็นตลาด มันยังกลางครับ ช่วงนี้เทศกาลหน้าหนาว เอาเดินไปถอนเอา พออยู่มั้ง ตลาดย่ามนี่ก็ มีคือกัน คือจังในเมืองครับ ครับตอนนี้ก็กำลังสิเดินทางกลับ นี่เป็นบรรยากาศตลาดนัดมัน นอกครับ จะมีการตรวจ ไข้ก่อนเข้างานคือกันครับ มีแต่คนงามๆรอตรวจ <laughs> มาตรการคุมเข้มโควิดครับผม ครับ ก็ได้เวลาเดินกลับแล้ว
ใส่ผลงานกระหล่องกระลำในรอบนี้ค่ะ
มีฮอดรถเครื่องเสียงครับ รถเครื่องเสียงก็ดังดีแฮง เขาขายยังไง ครับผม โอ้ ขายดีแฮงเนาะ บ่ได้เซาตีนเซามือเลย รถเราก็งาม มันรถงาม ครับผม ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วเนี่ย แวะมาพักก็เลย มีโอกาสก็เลยได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง เป็นตลาดนัดบ้านยางกลางครับผม ทางนี้ก็เป็นมุมขายผลไม้ครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆ ครับ มาตลาดนัดบ้านยางกลาง ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเด้อครับเด้อ ช่องลุงมีคนเลี้ยงกบ ก็ผู้ใดกดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆ ครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็สิมาถ่ายคลิปให้เบิ่ง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ แล้ววันนี้มีเมนูกินส่งท้ายปีเก่าครับ เดี๋ยวจะกินเนื้อย่าง ก็มาถอนผักบุ้งกวางตุ้งของพี่สาวไปใส่เนื้อย่าง โอ้ย คนถอนเป็นเนาะ ถอนให้มันขาด